วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ครับผม
ก็ถ้าใครชอบดูหนังแล้วก็อนิเมะนะครับผมฝากช่อง ใหม่ผมด้วยนะครับอนิเมอร์นะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไปดูคลิปใหม่ๆได้เลยนะผมทำไว้แล้วนะครับ
ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer นะครับผมโอเค ได้ฟอเรนติโนตัวแรกเลย แบบนี้แน็กแจ็คจัดให้ โอ้โห ตาบัตรอัพดาวซะด้วยทุกคน ไม่ธรรมดาว่ะ แบบนี้รู้เรื่องครับ โอเค ไปครับฟอเรนติโนแทงซ้ายครับเสียบลูกชิ้นไปปาดขวาเพื่อหวังผลได้อะไรชิ้นแรกขอสวยๆตาบัตรอัพดาว ขอโทษนะทุกคน ขอโทษจริง คือชิ้นไหนผมก็สู้อ่ะแต่ชิ้นนี้ผมว่า ใครจะเอาก็เอาอะผมไม่เอานะไม่ไหวจริงๆ ใครเก่งก็ลุยเลยนะทุกคนผมว่าผมไม่ไหวว่ะตรงๆเลย พูดกันตรงๆเลยผมว่าแบบนี้ผมแย่ <laughs> แบบนี้ผมแย่ เล่นยอมแพ้ดีกว่าครับได้กรอบสะท้อนชิ้นแรกแล้วมันเป็นถ้าคือมันเป็นตาแบบนับดาวด้วยไง ถ้าเกิดมันเป็นตาธรรมดาอย่างเงี้ยผมยังกัดฟันเล่นสู้ได้แต่พอมันเป็นตาบัตรอย่างเงี้ยผมรู้ละว่าถ้าเกิดผมแบบ ไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้ยผมแย่เลยนะ ผมแย่หนักเลยครับ โอเค โอเค มีคนเล่นสู้บ้านเดียวเองอะ คิดถูกจัดๆเลยที่ยอมแพ้ตอนนี้ผมยอมแพ้สุดเลยนะ เพราะว่าคนยอมแพ้7บ้านอะทุกคนว่าไงวะยอมแพ้7บ้าน คือยอมแพ้แค่6บ้าน7คือแม่งเอาจัดอะไอคนเล่นสู้แม่งรวยตายเลยเนี่ยแบบเนี้ยจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบนะแบบเนี้ย พอมีคนเล่นสู้คนหนึ่งแล้วคนที่เล่นสู้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าได้ฟลอเรนติโน่2ดาวเร็วนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดู เขาน่าจะได้ฟลอเรนติโน่2ดาวเร็วนะตอนนี้โอเค โหเฮียผมก็โชคดีว่ะทุกคนผมได้ฟลอเรนว่ะตอนเนี้ย โหแม่งตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่ได้แต่ผมได้ก็โอเคเกมเนี้ย ผมว่าจะเอาชัวร์ว่ะถ้าเกิดผมไม่เจอบ้านแรกเลยอ่ะ ผมจะยอมแพ้ยันรอบ7เลยผมพูดจริง อ้าวมา ทุกคนดูนะ ผมอาจจะยอมแพ้ถึงรอบ7เลยนะครับเดี๋ยวทุกคนรอดูแล้วกัน ว่าผมจะเล่นท่าไหนนะ เดี๋ยวผมอาจจะยอมแพ้ยันรอบ7อ่ะเอาให้แบบว่า ขี้หมูคูเหมกันไปเลยนะเกมนี้ โอเค ขึ้นเวลไปก่อน อาจจะกัดฟันยอมแพ้ถึงรอบ7เลยนะครับเพราะว่าจะเล่นเกมแบบ speed อะ speed โบอะ โอ้โหของแม่งแย่จัด เฮ้ย รอบ6ยอมแพ้เอ้ยมีคนเล่นสู้ ถ้ารอบ6มีคนเล่นสู้แล้วแบบนี้รอบ7ผมไม่ยอมแล้วนะทุกคนผมอาจจะลงตัวสู้ไปเลยนะครับ ถ้ามีคนสู้แบบเนี้ย ผมอาจจะไม่ยอมละ อาจจะเล่นสู้แบบปกติไปเลยนะตอนนี้ผมเล่นมามีคอนในห้องคนหนึ่งรอบนี้ที่1น่าจะได้ประมาณ20กว่าแต้มได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่า จะได้ไหมนะโอ้โหมีคนแม่งอยู่แรงไดมอนด์โผล่มาคนหนึ่งอีก กูเบื่อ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  แม่งเล่นผมเต็มข้อเลยมึงเอ้ยเห็นสมุดเขียวแวบๆมานี่ เห็นสมุดเขียวแวบๆทุกคน ถือว่าตานี้ตาบัตรอัพดาวผมได้สมุดเขียวมาชิ้นแรกไอ้ชิ้นไม่ชิ้นแรกเดี๋ยวชิ้นที่3น่าจะพอได้อยู่นะ ปึ้ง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 โอเค ใช้ได้ละตาเนี้ย ไปกันต่อเพื่อนเพื่อน เล่นซิลแหละเอาให้สุดเอาให้สุดตาเนี้ยผมบอกได้เลยเอาให้สุด ผมจะไม่สนใจแล้วนะทุกคนผมจะขึ้นเวลยาวๆเลยคือผมไม่อยากชนะแพ้ได้ยิ่งดีตาเนี้ย โหเฮียเจอบ้านนี้ผมกลัวชนะอะดิ โหแม่งเอ้ยกูชนะแน่เลยเนี่ยทรงเนี้ย โหชนะแล้วล่ะทรงเนี้ยโดนแทง2สยองกึ่มเลย โอ้ยถ้ามันชนะแบบนี้คือผมก็ต้องเอาชนะรอบต่อไปให้ได้ไง สั้นๆเลยทุกคน โอ้โหได้รอเรียกตูเรนพอดีเลยโลสักหน่อยดีปะ ได้นาคอสได้แอนเนตอ๋อ แป๊บนึงนะครับ นาคอสซื้อไว้ดีแล้วเว้ย แต่อันเน็ตแต่ยังไงตาเนี้ยกำลังคิดอยู่ พ่อมดขายทิ้ง ฟลอเรนติโนดึงเข้าออกทีนึง งัดตัวขึ้นหน่อย โอเค ถ้าชนะรอบนี้อาจจะกัดฟันเล่นนาคอสรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าย้อนค่อนข้างเยอะถ้านาคอสได้ลำสักครั้งหนึ่งผมว่าไหวนะ รอบนี้แล้วตัวผมมันไม่2ดาวสักตัวเลยไงถ้ามันมี2ดาวสักตัวหนึ่งผมมองว่ามันน่าจะดีกว่านี้ โหแม่งเอ้ยเลี้ยวไกอาเวรกรรม แย่นะเว้ยเลี้ยวไกอาไม่ดีนะเว้ยทุกคนแย่จริงอันเนี้ย ต้องยอมรับเลยว่าแย่มากครับ โหแล้วมันไม่แน่รอบเนี้ยไม่ดีแล้วนะผม stack เสียเห็นปะ โหแม่งเอ้ยไม่น่าชนะเลยชนะรอบนั้นแม่งรอบเดียวผมเสียหมดเลยเนี่ย จริงการชนะรอบเดียวผมแม่งเสียเลยเห็นปะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าแบบว่าเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยมัน ไม่ค่อยผมมันไม่ค่อยอยากจะแบบว่าไปชนะอะไรอย่างงี้หรอกจริงๆอยากจะแบบเทตัวแบบยอมแพ้หนักๆไปเลยก็ได้นะแต่พอดีว่ามันเป็นตาบัตรไงก็เลยแบบ ก็อยากจะ save เลือดบ้างอะไรบ้างแหละเล็กน้อยนะ เนี่ยอย่างเจอฟลอเรนติโน่2ดาวตาเนี้ยโอเคมันก็โอเคไง เจอฟลอเรนติโน่2ดาวก็พอทำใจได้อยู่ โอเคเนี่ยอย่างเงี้ยเจ็บไม่หนักเนี่ยเข้าใจปะ เนี่ยอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเจ็บไม่หนักเนี่ย แม่งโคตร happy เลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเจ็บไม่หนักอย่างเงี้ยพอเล่นได้อยู่ โอเคเนี่ยเหลือ69แต่เมื่อกี้คือ stack มันเสียไง ใจจริงไม่อยากให้มันเสียขนาดนั้นครับเสียขนาดนั้นแม่งก็ใจเราก็ตกตะตุ่มอยู่นะ แบบเนี้ย ถ้า stack เสียแบบเนี้ยรอจบรอบ11ก่อนแล้วค่อยขึ้นเวล8นะครับ ถึงจะกืดนะ ต้องบอกเลยว่าถึงจะกืด โอเค let's go โอเคได้เม็ดด้วยเอ้ยใช้ได้นะเม็ดนี้ เขาเรียกว่าเม็ดแก้เมาครับ โลทีนึงเปียงโอ้โห โอ้โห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 เลยอ่ะอันเนี้ยโอ้โหเลยเต็มเงี้ยงเสียงเต็มซ้ำแน่ละทีเนี้ย เดี๋ยวทุกคนดูนะ หลังจบรอบนี้ผมจะเทขึ้นเวลให้เร็วที่สุดเลย จริงๆฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะเล่นเปต้าตีเข้ากลางหลายบ้านอยู่นะเนี่ย เห็นปะเห็นไหมทุกคนมีคนเล่นเปต้าตีเข้ากลางหลายบ้านนะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับทำตามนี้ แล้วทุกอย่างจะดีเองทุกคน เชื่อผมแล้วทุกอย่างมันจะดีเองเว้ย เล่นตามสูตร อย่าด้นสด เนี่ยเห็นปะเปต้าตีเข้ามุมไม่ได้ สบายแล้วผมอะเปต้าเป่านาคอสลำ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนาคอสลำดิ กาก กาก นาคอสกากจัดเลย โหแม่ง รอบนี้ ถ้ารอบนี้ก็ดีนะ รอบนี้แพ้ผมจะได้ไม่ต้องรีบขึ้นเวลนะครับ รอบไหนที่ผมชนะ ผมจะเทขึ้นเวล8ง่ายๆเลย อ่ะโอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียส แพ้ตายยังได้ แถมเก็บเงินไปในตัวอีกนะ ตอนนี้ มีคนเทแล้วว่ะ เทไม่เจอม้าก็เรียบร้อยนะพ่อหนุ่ม อันนี้ตัดเลือดนะครับ ผมเอาตัดเลือดนี่แหละ ตัดเลือดนาคอสนี่แหละ แม่งได้เฟี้ยวอยู่ เก็บบีดไปในตัวด้วย ได้นาคอส อันเน็ตไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวดูจากทรงแล้วเดี๋ยวต้องไปเล่นบีดละ ดูจากสถานการณ์แล้ว ดูจากสถานการณ์แล้วนะ น่าจะไม่พ้นบีดตาเนี้ย จากรูปเกมอะ ยิ่งเป็นตาบัตรอัพดาวเนี่ยผมยิ่งชอบบีดเลย โหสบายเลยตานี้ นาคอสได้ลำทีนึง อาเลียวเสียวกาวโอ้โหนาคอสลำโคตรแรงอะครับ แรงไปมุ้ยอะนาคอสโอ้โหเห็นป่ะทุกคนเหมือนที่ผมบอกนะผมชนะเมื่อไหร่ผมถึงจะขึ้นเวลนะ เทคนิคมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขึ้น top เซิร์ฟได้ไหมนะ โอเค ผมเทขึ้นเวลเลยเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะว่าถ้าเกิดว่ามัน อะไรยังไงผมก็จะนั่นแหละผมก็จะยัดขึ้นไปเลยนะครับเกมนี้ โล โลได้หมึกโลบิก โลบิก ไอ้เคียได้มาแล้วจะรอซอสอะไรอะ จะไปรออะไรอีกอะครับได้มาแล้วก็เล่นดิครับทุกคนครับ จะไปรออะไรล่ะครับพี่น้องเกมนี้ โห ตานี้แม่งโคตรดุเลยว่ะ เปต้าผมเป่าสวยมากนะเนี่ยปืด แต่คือม้าแต่คือสวย โหผมโหดจัดเลยว่ะทุกคนตานี้ผมโหดมากการวางตัวแน็กแจ็คแม่งตึงว่ะตาเนี้ย โหแน็กแจ็คแม่งใช้ได้เลยว่ะทุกคนเกมนี้แน็กแจ็คแม่งโหดมากว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยชมตัวเองก็เป็น <laughs> โหได้หมึกได้ฟินิก ไอ้เหี้ย6 บีไอ้ซับ ขายก่อนทุกคนตังแม่งไม่พอเฉยหรอกแม่งตังพอผมเล่นสุดแน่เกมเนี้ย โหเหี้ยเอ้ยขาดปลาไหลโคตรแม่ง โหขาดตัวอะไรไม่ขาดเสือขาดปลาไหลอีกแน็กเอ้ยชีวิต อะไรมันจะบัดซบขนาดนี้มาทุกคน คือม้าผมไม่มี berserk อยู่แล้วทุกคนจังหวะเนี้ยทำอะไรก็ต้องทำนะโอเคมาโดดทีนึงสวยครับเรียบร้อยนะหลังจากนี้ทุกคนน่าจะโดนผมหมดนะครับ ผมเก็บเงิน40แล้วผมก็น่าจะต้องโลรอบ15ใช่ป่ะได้ถ้าได้เปต้า2หรือนาคอส2ผมจะขึ้นเวล9เลยนะตานี้ เดี๋ยวผมโลทีนึงปึ้งโอเคไม่เจอไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ผมต้องพยายามโลหาไอ้ปลาไหลด้วยนะครับ ถ้าผมโลเจอปลาไหลเมื่อไหร่อ่ะผมก็จะรีบขึ้นเวลนะเพราะว่าเราเก็บ6บีดครบแล้วนะครับ โอเค โอ้โหได้เคียวด้วยอย่างนี้หมาเป็นลูกชาวนาว่ะ ได้เล่นเลยแบบนี้ครับ เปต้า2แบบไม่ต้องโลด้วยโหดไปเปล่าเพื่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วทุกคนเอาแค่นี้พอเชื่อผม คือเปต้า2แล้วใช่ไหมหมา2แล้วใช่ปะขาดแค่ปลาไหลไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเจอโอเมนเอานาคอสออกแล้วเอาโอเมนมาเล่นแทนผมต้องเก็บเงินขึ้น9ดีกว่าทุกคนถ้าผมอยู่ที่เวล8ผมไม่1แน่เกมเนี้ย เช็ค broken ฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ว่าฝ่ายตรงข้ามมี broken กี่บ้านถ้ามี broken น้อย เราหาวิธีเล่นได้เลยเว้ยเกมเนี้ย เราคอยดูว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นยังไงครับ โดน broken โอ้โหเฮียแพ้เลยแม่งเอ้ยตานี้ โหซวยจริงทุกคนตานี้ ต้องบอกว่าซวยจริงนะ ซวยจริงๆเลยแหละไม่ใช่เล่นๆเลยแหละอันเนี้ย โหแล้วมาโดนตันอีก โอ้โห แม่งเอ้ย มันตันกูยันแตกไอเวนเอ้ย โหเสียดายทุกคนแม่งขอทอยได้ปะวะ โหหินบีดไม่ต้องขึ้นแล้วแม่งเวลอ่ะตาเนี้ย6บีด เอ้ยแต่ก็ขึ้นก็ได้นะทุกคนผมมองว่าขึ้นก็ดีนะครับเพราะว่า คือเราขึ้นไปเราก็ top หนึ่งง่ายไงได้ปลาไหลอีกเนี่ยโอ้โหยังไงก็ต้องเอาป่ะวะเกมนี้ อ่ะ โอเคสวย คือตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ไปอ่ะผมก็ไม่ได้คือผมอยู่ตรงนี้ไปผมก็ไม่ได้อะไรแล้วเข้าใจป่ะโอ้โหเฮียโบเคนหลายบ้านชิบหายเลย เป่าขวาแล้วกันเกมนี้ เป่าขวาน่าจะสวยอยู่ โอเค ใช้ได้นะ ถือว่าเป่าขวามุมนี้ไม่แย่ครับ โอเค โอเคสวยงาม บางครั้งมันก็ต้องวัดใจเป่าเหมือนกันอะทุกคนรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามถามว่าฝ่ายตรงข้ามมีโบเคนเรารู้ไหมเรารู้นะเว้ยแต่ว่าจังหวะมันต้องลุยก็ต้องลุยนะแบบเนี้ย จังหวะมันต้องลุยอ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะว่าจังหวะมันต้องลุยเป็นยังไงอ่ะ แต่เราเจอโบเคนไปแล้วไงเข้าใจปะ เจอโบเคนไปหลายรอบแล้วเราก็ ควรจะตั้งหลักได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย โอ้ไม่มีทอยด้วยเวนเอ้ยเกมนี้ โอ้โหแล้วแม่งโยกเป่าเหลี่ยมซ้ายขวาไม่หยุดเลยแม่งเอ้ยกู เหนื่อยจัดไหมล่ะทีเนี้ย โหดีนะโยกดีเกมนี้โยกดีไหวแน่ โหเป่าสวยโอ้โหเป่าสวยจัด โดนทั้งม้าโดนทั้งเปต้ามึงเอ้ย นี่ละโดดไปที เอาดิก็ตีไปดิผมตีธรรมดาก็พอตัวเนี้ย อีสีอีสีเรียบร้อยครับ คือถ้าเราวางถูกอ่ะเขาโดนเราแต่ถ้าเราวางผิดโดนดึงไปนะ เราโดนเขาแน่นอนทุกคน อันนี้รั่วจริงนะผมบอกเลยอันนี้ฝ่ายตรงข้ามดึงยังไงฮะเดี๋ยวเราต้องเช็คดีๆนะเนี่ยบ้านแรกแม่ง บ้านที่มีโบเคนแม่งก็แบบมีหลายบ้านด้วยไงเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าจะดึงเรายังไงไงบ้านต่อไปบ้านไหนวะบ้านนี้ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมวางให้เขาดึงไปเลย ผมจะใช้จังหวะแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับค่อยโยกตัวเหมือนเดิมนะทุกคน จังหวะนาทีเดียวนะจังหวะเสี้ยววินาทีนะครับ โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยจริงๆโอ้โหมันจะไม่สวยอีตอนนี้แหละ ลมหายใจมังกรสวยครับ มาโดดมาโดดโอเคจบ ทุกคนดูม้าผมพลังโจมตี 3,300นะ พลังโจมตี 3,300นะผมบอกเลยแข่งแค่ไหนก็หงายอะตอนเนี้ย อันนี้ผมขึ้นเวลรัวๆนะครับใช้ได้อยู่โอเค นี่คือตอนนี้ผมรอดเพราะว่าผมเป่าเหลี่ยมเลยเนี่ยทุกคนถ้าผมไม่ได้เป่าเหลี่ยมนะผมแพ้แน่นอนครับเขาเรียกว่าจังหวะเสี่ยงเป่าเหลี่ยมเพื่อหวังผลนะ คำพูดผมแม่งเยอะว่ะทุกคนเอาจริงเฮียบางทีก็รำคาญตัวเองพูดเหมือนกันนะ เป่าเหลี่ยมเพื่อหวังผล อย่างชอบเลย โอเค let's go let's go let's go โดดสวยครับ สวยงาม แล้วก็ได้ทอย โอ้โห ได้ทอยด้วยอ่ะ เกมนี้ แล้วหนึ่งจะไปไหนอ่ะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ช่วยบอกป๋าหน่อยสิ เฮ้ย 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 โอ้ย แม่ง โลไปโลมาก็ โอเค ผมกักมานะครับ ฝั่งตรงข้ามได้ไม่ต้องมีมาเล่นนะ นะขอใส่อันนี้ดีกว่า โอเค เทนไม่ได้แข็งมากอะตอนนี้สบายๆอยู่แล้ว น่าจะโหดนะ ตาเนี้ย โอ้โห ไอ้เฮียม้าไม่ติด berserk เลยสักครั้ง โอ้โห เหลือเชื่อว่ะทุกคน เหลือเชื่อที่สุดแล้วอันเนี้ย คือม้าไม่ติดเบอร์เลยเว้ย บ้าเปล่าวะ อูดไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับ เสียเลือดแค่ประมาณ10นะครับ พอรับได้นะ ตรงนี้ โอเค บ้านนี้น่าจะแตกแล้ว สวย แตกแล้ว1แตกแล้ว2แตกแล้ว3แตกแล้ว4อ๋อ อันนี้ตายเกิดดีมากเลย ปั๊ม ได้ไกอา ไกอาใส่นาคอสนะครับ คือตอนนี้ถ้าได้แบบพวกไกองไกอาอะไรเงี้ย ผมใส่นาคอสหมดเลย อันนี้ขายก่อน ดูทรงแล้วไม่น่าจะ work ว่ะ เจอบ้าน2ไปแล้วใช่ปะโอเค เดี๋ยวค่อยหาวิธีเจอบ้านอื่นเอา โอเค กักม้า โอเคครับ กักม้าเหมือนเดิมนะ ตานี้ ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว แป๊บนึงนะ เจอบ้านนี้ บ้านนี้ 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 ไม่รู้ว่าบ้านนี้มันจะส่วนตัวผมหรือเปล่า ถ้าแม่งส่วนตัวผมจริงผมแพ้ยับเลยเนี่ย ที่จะทำเป็นเล่นไป เกมเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย สวยชิบหายเลยแม่ง เจอบ้านนี้ผมแตกอะเนี่ยทุกคน โคตรสวยเลย แม่งเอ้ย หมาแตกแล้วเนี่ย ขอลำอีกทีหนึ่งได้บ้านนาคอส สวย โห นาคอสได้ลำ โอเค แพ้ครับ ไม่เป็นไรครับ จริงๆมันก็เป็นแหละทุกคน ผมเสียเลือดเยอะเกินไปนะเนี่ย ตอนเนี้ย ผมพูดตรงๆเลย ผมเสียเลือดเยอะเกินไปนะ ผมโดนไป5บวก6บวก4เป็น15ผมเหลือ21ถ้าเป็นไปได้ตาต่อไปผมไม่ควรวางมุมแล้วนะ แต่ก็อาจจะวางได้อยู่นะครับ อาจจะวางได้อยู่ โอเค เทน2ตัวแม่ง โอเค ไปหนึ่งทุกคน มงกุฎใส่เทรน โอ้โห ตานี้แม่งโคตรเอาเลยเนี่ย ตานี้แม่งโคตรตึงเลยอ่ะ บ้านนี้ไม่มีโบ๊ก เอ้ยบ้านนี้มีโบ๊กเป่าเหลี่ยม เอาม้าไปโบ๊กฝั่งนู้นไม่ดีเหมือนกัน เราเอาม้าไปไว้ฝั่งนั้นดีกว่าโอเคเป่านี้ อุ้ยเฮียลืมปิดนาคอสสวยแล้วกูแต่เป่าสวยอยู่ทุกคน โอเคมาล้มเทนสาเข้ากลางโอ้โหเทนอย่างเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแพ้นะเกมเนี้ย ชิบเป่งแล้วกูเอ้ย โอ้ยแมง โอ้โหทุกคนครับ ชิปหายของแท้ ชิปหายของแท้ โอ้ยสวยแล้วครับสวยแล้วผมสวยแล้ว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 เลยตอนนี้ทุกคน โอ้โหเชี่ยไม่มีคนแตกด้วยไอสัตว์ของแท้ตานี่ โหตานี้ของแท้ครับไม่มีคนแตกซะด้วยนะ ทุกคนคิดว่าไงอะเกมเนี้ย3 เมตรต้องเข้าแล้วเกมเนี้ย โหยังไงก็ต้องขวาปะวะเฮียเกมเนี้ย โอ้โหเฮียเกมนี้วางสวย เกมนี้วางสวยจริง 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 <laughs> เย้ยกูเกือบแตกไอ้เวน โอ้โหบ้านนี้ ยอนเป็นไงวะโหเหี้ยยอนโหดจัดเลย โอ้ยยอนแม่งเก่งว่ะบ้านเนี้ยบ้านแรกเป็นไงวะบ้านแรกแตกแล้วครับต่อไปผมอาจจะวนไปเจอบ้านแรกอีกทีนึงแน่เลยเนี่ยทรงเนี้ยเดี๋ยวทุกคนรอดูนะ แม่งผมไม่อยากเจอเลยจริงๆน่าจะวนไปเจอบ้านสองบ้านสองมีเป็ดโอ้โหเปต้าเป่าเหลี่ยมโบเคนอีกโคตรแม่งเอ้ย คือถ้าเปต้าผมเปิดเป่ามันจะเก่งไงแต่มันไม่ได้เปิดเป่าเลยเว้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนชิ้นนี้ว่าได้อะไรครับ พยายามแบบขมุกขมิบไปนะเกมนี้ ขอหนึ่งเถอะเกมเนี้ยมีคอนคูลเลอร์ด้วยในห้องอ่ะน่าจะได้แต้มเยอะอยู่นะเกมเนี้ยครับ โอ้ยแน็กแจ็คเอ้ย ขอเหอะขอสักตัวหนึ่ง ลิเลียน่าก็ได้ลิเลียน่าเหมาะสุดเลยตอนเนี้ยผมอยากได้ลิเลียนะ โหได้ทอยว่ะโคตรเหมาะเลยโคตรเหมาะกับผมมากเลยตาเนี้ยทอยใส่เปต้าโอ้โหมาจัดแล้วมาจัดแล้วลิเลียนาอยู่ไหนจ๊ะ ลิเลียนาอยู่ไหนจ๊ะลูกมาหาพ่อสิลูกเอ้ย โหไข่มาทิ้งแล้วทุกคนผมไม่ไหวละ ลิเลียนาโอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยตานี้ ผมเอางี้ทุกคนผมจะดูว่าคนนี้เขาจะโยกซ้ายหรือขวา ผมจะเอา หมาหลบเป่านะทุกคนเดี๋ยวดูว่าเขาจะเป่าฝั่งไหน เขาเป่าฝั่งนี้ผมก็ต้องยัดฝั่งนี้ทุกคนโอ้โหหลับสวยหนึ่งดิอย่างนี้โรเบโตคาร์ลอส หนึ่งแบบ easy เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วตอนนี้กูว่าแปลกๆแล้วนี่นี่นี่ โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเหี้ยเอ้ยทุกคนผมสู้บ้านนี้ไม่ได้ โอ้โหสู้ยอนไม่ได้ทำไมวะ ทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนว่าทำไมผมสู้ยอนไม่ได้แป๊บนึงนะ แอบไปส่องกัน เขาว่างไปอ๋อโอเค อันนี้มีเม็ดนึงนะเม็ดใช่ปะ เม็ด นาคอสใส่เม็ดดีกว่า โอเค เป็นเม็ดนาคอสอีกอันหนึ่งก็ได้เกมนี้ หมึกสองอีกเอาดิ เกมนี้ผมว่าผมก็ไม่กากอะรอบเนี้ย ผมก็พอรู้นะว่าตอนนี้ผมต้องเล่นยังไงอะ ผมพูดได้เลยจริงๆ เนี่ยแหละ ถ้าแพ้ก็เลิกซะแน็กจริง รอบนี้แพ้เลิกได้เลยนะครับทุกคนผมพูดจริงคือแม่งไม่มีจังหวะไหนที่แม่งจะเป่าได้ดีขนาดนี้แล้วจริงๆนะ โหแม่งไม่มีจังหวะไหนที่เป่าได้ดีขนาดนี้แล้วจริงๆทุกคน โอกาสหนึ่งในล้านอะจังหวะเนี้ยนี่ easy easy มาดิ ค่อยๆไหลมาพ่อหนุ่ม โอ้โห ทุกคนเป็นไงว่าตานี้ใช้ได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย กว่าผมจะไหวแต่ละตาเนี่ยผมเหนื่อยมาก โอ้โหผมคอนแบบ ผมจะคอนแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ